ครับ
ผัดกะเพรา
กะเพราอีกสูตรพิเศษ ครับ วันนี้ทำผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพราอีกสูตรหนึ่ง สูตรแห้งๆนะครับผม ผัดกะเพราหมู แห้งแล้ว ต้อง รวนหมูก่อนนะครับ รวนหมูให้สุก เห็นไหม ใช่ถ่ายไว้ก่อนถ่ายพอแล้ว ครับผัดกะเพรานะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ผัดกะเพราหมูอีกสูตรหนึ่งครับ จะทำสูตรแบบแห้งๆนะครับ เมื่อวานมีคอมเมนต์ ลาบหมูทำไมน้ำเยอะจัง <laughs> ครับแต่วันนี้ก็จะทำ นะครับผัดกะเพราหมูสับนะครับ แบบแห้งๆนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงก็ติดตามดูนะครับ หลังจากที่รวนหมูเสร็จแล้วครับก็ใส่น้ำมันนิดนึง โอเคครับ ต่อไปก็จะ ใส่ นะครับ กระเทียมพริกนะครับแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปเลย หอมๆครับผัดให้หอมๆ ผัดให้หอมๆนะครับผม นะ มาดูผัดกะเพราอีกสูตรหนึ่งครับ สูตรนี้เป็นสูตรแห้งๆครับมันจะเผ็ดไหมเนี่ย จะเผ็ดไปไหมเนี่ย ผัดให้ กระเทียมหอมๆนะครับ สักครู่ ทำแค่นี้แล้ว มาดูกันครับหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผม ผัดกะเพราครับแห้งๆนะครับผม หยุดกล้องก่อนนะครับก็ผสมกันเลยครับ ว่า ผมจะ ครับเบาไฟนิดนึง แซ่บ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  แต่มันก็มีเสียงดัง <laughs> ได้เตรียมปรุงนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ กะประมาณการพริกพอ ผงชูรสใส่ไป ผัด นี่หอยครับ ซอสหอย ซีอิ๊วดำ ฝาเขียวครับ ใส่เลยตามชอบ ลงไปเลย แซ่บแซ่บแซ่บ ชิมดู อร่อย เอากะเพราใส่ พริกใส่ครับ ไม่ก็กะเพราใส่ครับ โอเคครับ โอ้ แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว ผัดให้กะเพราแห้งๆ นะครับผม มันจะได้แซ่บๆ ครับ ให้กะเพราแห้งๆ นะครับผม ดูครับ ชิมดู พอดี จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋
จ๋าลูก ดูครับ จ๋าลูก เป็นไงพ่อเลย แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ พอ
จ๊ะเอ๋
เอ๊ะ จ๊ะเอ๋ลูก ใครวะ ใครวะ